ทุกเสียงลือ ทุกเงามืด ทุกความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เราไม่ได้มองมันเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คือร่องรอยที่จะพาไปสู่ ทฤษฎีหลอนที่คุณไม่เคยรู้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน คืนนี้เราจะเล่าเรื่องของการให้จากหัวใจบริสุทธิ์ การช่วยเหลือที่ไม่มีเงื่อนไข ความหวังดีที่ไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ แต่เมื่อความผูกพันนั้นถูกส่งต่อให้กับคนที่ลมหายใจหมดไปแล้ว สิ่งที่คืนกลับมาบางครั้งอาจไม่ใช่ความสบายใจ แต่มันคือเงาที่ตามติด เสียงที่ยังเรียกชื่อเรา และความผูกพันที่ไม่เคยตายไปพร้อมร่างกาย ผมชื่อโอมครับ เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี เรื่องวิญญาณ หรือเรื่องที่คนตายแล้วยังวนเวียนอยู่บนโลกใบนั้นมาก่อน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องผมคนหนึ่งครับ นิ้ง เป็นรุ่นน้องที่ทำงานในบริษัทเดียวกับผมเมื่อประมาณสองปีก่อน เธอเป็นคนน่ารัก ร่าเริง ยิ้มง่าย ใจดีแบบที่เวลาใครเจอครั้งแรก ก็สบายใจที่จะคุยด้วย แต่สิ่งที่ผมสังเกตเสมอคือ เธอเป็นคนที่สงสารคนง่ายเกินไป เธอไม่ได้ช่วยคนเพราะอยากได้คำชม ไม่ได้ทำเพราะอยากเป็นคนดีในสายตาใคร แต่เหมือนเธอทนไม่ได้ เวลามีใครลำบากหรือเจอความทุกข์ตรงหน้า เธอเป็นคนแบบนั้น และนิสัยแบบนี้คือสิ่งที่ดึงเธอเข้าไปเกี่ยวกับลุงมีครับ แถวริมทางในซอยที่ทำงานเนี่ย จะมีเพิงไม้เก่าๆอยู่ครับ เพิงที่ดูเหมือนบ้านแต่ก็เหมือนไม่ใช่ เหมือนคนสร้างมันขึ้นมาเพื่อกันแดดกันฝน แต่ไม่ได้สร้างเพื่อใช้ชีวิตอยู่จริงๆ มันดูเหมือนที่พักของคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างเต็มใจ คนที่ไม่มีทางเลือก คนที่หลุดจากสังคม คนที่โลกทั้งใบลืมไปแล้วว่ามีอยู่ เพิงแบบนั้นคือที่ที่ลุงมีอาศัยอยู่ครับ ผมเองเคยเห็นแกอยู่บ้าง แกพิการขาครับ จะเดินกระเพลก มือซ้ายสั่นเหมือนเส้นประสาทไม่ทำงานปกติ ผมไม่รู้ว่าแกเป็นแบบนี้ได้ยังไง จนวันหนึ่ง ชาวบ้านคนหนึ่งพูดกับผมว่า ลุงมีแต่ก่อนแกเคยเป็นคนงานก่อสร้าง แกตกจากนั่งร้านสูงเกือบสิบเมตร หลังจากนั้นร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว หลังจากอุบัติเหตุไม่มีใครจ้างแก รายได้ไม่มี ครอบครัวถอยห่าง จนสุดท้ายแกก็เหลือแค่ตัวคนเดียว แรกๆชาวบ้านก็ช่วยเพราะสงสาร ช่วยอยู่สักพักก็ไม่มีใครช่วยแกแล้ว เพราะบางคนบอกว่าแกอารมณ์ร้าย บางคนคิดว่าแกพูดคนเดียวเหมือนคนไม่เต็ม บางคนคิดว่าแกน่ากลัว และพอเวลาผ่านไป แกก็เหมือนเงามืดริมทางที่ไม่มีใครสนใจอีก นิ้งไม่ได้ตั้งใจจะเจอแกหรอกครับ แต่วันหนึ่ง เธอเล่าให้ผมฟังว่า เธอเห็นแกกำลังคุ้ยหาอะไรกินในถังขยะข้างทาง แล้วได้ขนมปังเหลือๆมากิน เธอบอกว่าแกจะกินช้าๆ ไม่ใช่ช้าแบบคนมีอาการทางระบบประสาทนะครับ แต่ช้าเหมือนคนเสียดายทุกคำ เหมือนกลัวว่าถ้ากินเร็วมันจะหมดเร็วเกินไป เหมือนคนที่ไม่ได้กินอาหารดีๆมานาน จนลืมไปแล้วว่ารสชาติความอิ่มมันเป็นยังไง นิ้งบอกว่าตอนนั้นหัวใจเธอเหมือนถูกบีบไว้แน่น เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังมองคนที่ถูกโลกทิ้งแบบไม่มีเหตุผล วันต่อมา เธอแวะซื้อข้าวหนึ่งกล่องกับแกงอีกถุงหนึ่งในตลาด ตอนเช้าก่อนไปทำงาน เธอแวะเอาไปวางไว้ให้ใกล้เพิงนั้น เธอไม่ได้เดินเข้าไปในเพิงนะครับ เพราะก่อนที่เธอจะได้ก้าวเท้าเข้าใกล้ ลุงมีแกพูดเสียงแข็งเลยว่า วางไว้ตรงนั้นแหละ นิ้งชะงัก เธอไม่ได้กลัว แต่เหมือนรู้สึกว่าห้ามขัดคำของแก เธอวางถุงลง ถอยออกมาช้าๆ แล้วเดินกลับไปที่รถ ก่อนปิดประตูรถ เธอเหลียวกลับไปอีกครั้ง และเธอบอกว่า ลุงมีไม่ได้เดินออกมาหยิบทันที แต่แกยืนมองถุงอาหารนิ่งๆ อยู่ในเงามืด เหมือนกำลังคิดว่าควรหยิบมันหรือไม่ หลังจากวันนั้น มันไม่ใช่ความสงสารชั่ววูบอีกต่อไป แต่กลายเป็นความผูกพันรูปแบบหนึ่ง ความผูกพันแบบเงียบๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีเสียงตอบรับ ความสัมพันธ์ที่มีแค่การให้กับคนที่ไม่รู้ว่ายังอยากรับหรือเปล่า ทุกเช้า เวลาที่นิ้งจอดรถข้างถนน เธอจะซื้อข้าว แกง อาหารต่างๆ บางวันเธอบอกว่าเธอเลือกของดีๆให้แก เพราะเธอคิดว่าแกคงไม่ได้กินอาหารดีๆมานานแล้ว เธอแขวนถุงอาหารไว้กับเสาไม้ไผ่หน้าที่พัก พูดประโยคเดิมเสมอ ลุงมี หนูเอาข้าวมาให้นะคะ แล้วเธอก็กลับไปทำงาน เธอไม่เคยเห็นลุงมีออกมารับอาหารสักครั้ง แต่ถุงกับข้าวจะถูกหยิบไปทีหลังเสมอ ตอนแรกเธอดีใจ เหมือนตัวเองได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งจากความโดดเดี่ยว แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ บางครั้งการช่วย ไม่ใช่การทำให้ใครอยู่ต่อ แต่มันคือการทำให้บางอย่างไม่ยอมไปไหน หลังจากนิ้งทำแบบนั้นติดต่อกันเป็นอาทิตย์ เธอเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่ลุงมีจะรอให้นิ้งขับรถออกไปก่อน ค่อยออกมาหยิบถุงกับข้าวไปกิน หรือบางทีก็มีเสียงกระแอมแบบไม่พอใจ ถ้านิ้งเข้าไปใกล้เกินไป แต่สิ่งที่เธอทำกลับไม่ใช่การหยุดเอาข้าวไปแขวน เธอกลับยิ่งระมัดระวัง ยิ่งทำเงียบกว่าเดิม เหมือนรู้สึกว่าไม่ควรทำให้ใครบางคนในความมืดไม่พอใจ วันหนึ่งนิ้งบอกว่า ตอนที่เธอกำลังจะยื่นมือไปแขวนถุงข้าว เสียงแหบแผ่วก็ดังขึ้นจากด้านในเพิง วันนี้มาเร็วนะเนี่ย นิ้งชะงักทันที เธอไม่เคยได้ยินเสียงแกชัดขนาดนี้มาก่อน มันเป็นประโยคที่ฟังดูธรรมดา แต่โทนเสียงนั้นเหมือนเสียงคนที่ดีใจมากจนแทบกลั้นไว้ไม่อยู่ เหมือนคนที่รอใครสักคนกลับบ้าน นิ้งค่อยๆหันไปมองในเพิง เธอไม่ได้เห็นหน้าของลุงมีชัดๆ เพราะด้านในมืดมากๆ ไม่มีหน้าต่างให้แสงลอดเข้า ไม่มีไฟฟ้าใช้ นิ้งยิ้มบางๆ เธอเป็นแบบนี้เสมอ เธอเลือกมองด้านที่ดีๆ มากกว่าด้านที่น่ากลัว วันนี้ซื้อแกงส้มมาค่ะ ลุงชอบกินไหมคะ มีเสียงเหมือนลมหายใจยาวๆ เล็ดลอดออกมา เหมือนคนที่ลืมไปแล้วว่าความดีใจมันรู้สึกยังไง ชอบ หนูใจดีมากเลย ประโยคนั้นทำให้นิ้งเงียบไปครู่หนึ่ง เพราะมันไม่ได้ฟังเหมือนคำพูดธรรมดา มันเหมือนการขอบคุณที่จากใครสักคนที่ต่อสู้กับความเจ็บปวด และความแห้งแล้งในหัวใจมานานเกินไป หลังจากแขวนถุงกับข้าวไว้แล้ว นิ้งเดินมาที่รถ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ขึ้นรถทันที เธอหันไปมองอีกครั้งเพราะรู้สึกว่าแกน่าจะเดินออกมาหยิบ แต่ลุงมีไม่ได้เดินออกมา ไม่แม้แต่เสียงหรือเงาอะไรขยับ ผ่านไปประมาณครึ่งนาที เธอตัดสินใจขึ้นรถ ขับออกมาเหมือนทุกวัน แต่เมื่อรถเธอขับพ้นทางโค้งเล็กน้อย บางอย่างดึงสายตาเธอออกไปทางกระจกมองหลัง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ถุงอาหารหายไปแล้ว มันเร็วจนไม่มีทางที่คนพิการขาจะเดินออกมาได้ทันเวลานั้น มันเหมือนถุงอาหารหายไปในเสี้ยววินาที เธอถามผมในวันต่อมาว่า พี่โอม ลุงมีที่อยู่ตรงเพิงนั่น แกพิการขาใช่ไหม ใช่ ทำไมอ่ะ ก็เมื่อวานหนูเอาข้าวไปแขวนไว้ให้ เผลอแป๊บเดียว ลุงแกมาเอาข้าวไปละ ไวมากอ่ะ ผมตอบไม่ได้ เพราะตอนนั้นผมยังคิดว่ามันแค่เรื่องบังเอิญ ผมหัวเราะแล้วตอบว่า แกหิวหรือเปล่า เลยรีบวิ่งออกมาเอา แต่นิ้งส่ายหัวเบาๆ และพูดประโยคที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ หนูไม่เคยเห็นตอนแกเดินออกมาเอาข้าวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมหยุดคิดไปสักพัก แต่เธอยังพูดไม่จบ แล้วอีกอย่างนะคะ หนูเพิ่งนึกออก เธอหายใจช้าลง เหมือนกำลังเล่าเรื่องที่ไม่อยากนึกถึง ลุงแกคุยกับหนูคำสองคำเอง หนูได้ยินแต่เสียง ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลย ตอนที่เธอพูดจบ คำถามหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวทันที แล้วแกจะกลัวอะไรขนาดนั้น ถึงไม่กล้าออกมา เรื่องราวจากความสงสารธรรมดา เริ่มกลายเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่มีคำอธิบายทางเหตุผลรองรับได้เลย และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ หลังจากวันนั้น จากที่เมื่อก่อนเธอจะไปแขวนถุงข้าวไว้แล้วกลับรถทันที ตอนนี้เธอเลือกที่จะยืนรอสักพัก ไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นหรืออะไร แต่เพราะเธอเริ่มรู้สึกว่า การไม่เห็นอะไรเลย มันน่ากลัวกว่าเห็นความจริงตรงหน้า วันนั้นเธอออกจากบ้านเร็วกว่าปกติเล็กน้อย ประมาณหกโมงครึ่ง ช่วงเข้าหน้าหนาว ฟ้าตอนเช้าจะสว่างช้าหน่อย อากาศเย็นๆ นิ้งยืนอยู่หน้าป่าไผ่พร้อมถุงอาหาร เธอไม่ได้พูดทักเหมือนเดิม แต่ก่อนที่เธอจะได้แขวนถุง เสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากความมืด วันนี้กลิ่นหอมมากนะเนี่ย นิ้งชะงัก ไม่ได้กลัว แต่สงสารมากกว่า เธอสูดลมหายใจแล้วตอบเบาๆ แกงจืดค่ะลุง หนูกลัวลุงเคี้ยวของแข็งไม่ไหว มีเสียงเหมือนคนหัวเราะในลำคอ โอ้ ขอบใจนะหนู ประโยคนั้นทำให้นิ้งน้ำตาคลอ เพราะมันเป็นเสียงของคนที่ไม่ได้รับน้ำใจจากใครมานาน จนลืมไปแล้วว่าความเมตตามันให้ความรู้สึกยังไง เธอยิ้ม หนูอยากให้ลุงกินดีๆค่ะ คราวนี้ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงไผ่เสียดกัน เหมือนเสียงกระซิบจำนวนมากประสานกันจนฟังไม่รู้เรื่อง นิ้งแขวนถุง แต่ไม่กลับทันที ครั้งนี้เธอรอดูครับ ยืนอยู่ไม่ถึงหนึ่งนาที เธอเห็นเงาบางอย่างขยับในเพิง มันไม่เหมือนการเดินของมนุษย์ มันไม่เป็นจังหวะ เหมือนร่างที่ไม่รู้จะถ่ายน้ำหนักที่ขายังไง เหมือนกำลังลากมากกว่าเดิน เงาค่อยๆเคลื่อนออกมาใกล้แสงตอนเช้า เงายาวผิดสัดส่วน แขนห้อยต่ำเหมือนกระดูกข้อต่อหลวมไปหมด คอเอียงเล็กน้อยเหมือนรับน้ำหนักศีรษะไม่ไหว และขาที่พิการ แต่ไม่กระเพลก นิ้งเล่าให้ผมฟังตอนนั้นว่า พี่ หนูรู้สึกว่ามันแปลกๆสำหรับคนพิการขา เธอยืนตัวแข็ง ไม่ได้ก้าวถอยหลัง เหมือนร่างกายและหัวใจเธอกำลังทำงานสวนกัน เงานั้นหยุดตรงราวไม้ไผ่ จากนั้นถุงอาหารหายไป โดยที่มีมือแห้งๆดำๆมาหยิบไป และตอนที่เธอกำลังตั้งคำถามในหัวว่าเกิดอะไรขึ้น เงานั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาทางเธอ นิ้งบอกว่าเธอเห็นอะไรไม่ค่อยชัด เพราะเงาในเพิงยังครอบแกไว้เหมือนไม่ยอมให้แสงจากข้างนอกทะลุเข้าไป แต่เธอเห็นตาข้างหนึ่งขาวขุ่น ส่วนอีกข้างแดงคล้ำเหมือนเลือดคั่ง และสิ่งที่ทำให้เธอเริ่มหวาดกลัวเข้าอย่างจังคือ รอยยิ้ม ลุงแกยิ้มกว้างมาก กว้างผิดปกติ จนมุมปากจะถึงหู นิ้งถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่รู้เพราะกลัวหรือเพราะสัญชาตญาณเอาตัวรอดทำงาน ทันใดนั้น เสียงแผ่วๆเรียกเธออีกครั้ง ขอบใจนะหนู ความกลัวเริ่มฝังตัว เช้าวันนั้นนิ้งไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้วิ่งหนี ไม่ได้ขับรถออกไปแบบหวาดผวา เธอไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเธอหันหลัง เปิดประตูรถ แล้วขับออกไปช้าๆ เธอไม่มองกระจกหลัง ไม่เหลียวกลับไป แต่เธอรู้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองตามเธอจนรถลับสายตาไป คืนวันนั้น นิ้งทักมาหาผมตอนเกือบเที่ยงคืน พี่ หนูรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่หน้าบ้าน ผมรีบโทรหาเธอ เสียงเธอสั่นมาก เบาจนแทบไม่ได้ยิน พี่ หนูไม่ได้ฝันใช่ไหม หนูมองออกไปเห็นเหมือนลุงมีเลย ผมพยายามหาเหตุผลว่าจะเป็นลุงมีได้ยังไง บ้านนิ้งกับที่ทำงานห่างกันเกือบสิบกว่าโล ผมบอกเธอว่า คนสติไม่ดีแถวนั้นหรือเปล่า นิ้งล็อกบ้านดีๆหรือยัง เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆ ล็อกแล้วพี่ หนูไม่กล้าขยับเลย ใจเย็นๆ ถ้ามันทำอะไรให้โทรแจ้งตำรวจนะ แล้วบอกพี่ พี่จะไปอยู่เป็นเพื่อน นิ้งตอบรับ แล้วสายก็วางไป คืนนั้นผมนอนไม่หลับเหมือนกัน ในหัวคิดแต่เรื่องของลุงมี เช้าวันถัดมา นิ้งยังเอาข้าวไปแขวนให้ลุงเหมือนเดิม ทั้งที่เธอควรหยุด และผมบอกให้หยุดแล้ว จะได้สบายใจ ผมถามเธอทีหลังว่าทำไมถึงยังไป คำตอบเธอสั้นมาก เพราะถ้าหนูไม่ทำ ใครจะทำล่ะ ใครจะเอาข้าวให้แกกิน ตอนนี้การไปให้ข้าวไม่ใช่เพราะเธอสงสารแล้ว แต่เพราะเธอรู้สึกว่าต้องทำ เช้าวันอาทิตย์ นิ้งไม่ได้ไปทำงานเพราะเป็นวันหยุด แต่เธอมาแขวนถุงข้าวตามเดิม แต่ยังไม่ทันได้หมุนตัวกลับ เสียงนิ้งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเธอ ขอบใจหนู เสียงนี้ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ฟังชัดขึ้น หนักขึ้น และใกล้กว่าเดิมมาก นิ้งบอกว่าเสียงนั้นไม่ได้ดังจากในเพิง แต่ดังเหมือนยืนอยู่ด้านหลังเธอ ห่างไม่ถึงสามก้าว เธอกลืนน้ำลายแทบไม่ลง และตอบเสียงสั่นว่า ไม่เป็นไรค่ะ มีเสียงหัวเราะในคออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เศร้าหรืออบอุ่น คนดีๆอย่างหนู ไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียว คำพูดนั้นทำให้นิ้งตัวแข็ง แต่เธอไม่กล้าหันไปมอง เธอกลับบ้าน แต่คราวนี้ไม่ใช่จบแค่ตรงนั้น เพราะเธอเริ่มสังเกตบางอย่างแปลกๆ เวลาประมาณตีสองกว่า นิ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงบางอย่าง เสียงเคาะ นิ้งไม่กล้าขยับ เธอตัวสั่นจนผ้าห่มขยับตาม หัวใจเต้นแรงเหมือนอยากวิ่งออกจากร่างเธอ จนอยู่ๆ เสียงหนึ่งก็ดังมาจากด้านนอก หนู ยังไม่นอนหรือ น้ำเสียงนั้นเหมือนกำลังล้อเล่น เหมือนคุ้นเคยกับเธอมากเกินไป นิ้งเล่าให้ผมฟังว่า เธอเอามือปิดปากตัวเองเพื่อไม่ให้หายใจดัง แล้วหลับตาแน่น เสียงเคาะยังคงอยู่ แต่หลังจากสักพักมันเงียบลง นิ้งคิดว่ามันไปแล้ว แต่แล้ว เสียงหายใจกลับดังขึ้นแทน หืม หนูอยู่ตรงนั้น ใช่ไหม เสียงนั้นอยู่ตรงหน้าต่าง เหมือนแกเอาหน้าแนบกระจก นิ้งร้องไม่ออก แล้วเสียงสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิทคือ พรุ่งนี้อย่าลืมล่ะ เช้าวันนั้นครับ ชาวบ้านในพื้นที่เริ่มได้กลิ่นเหม็น เหมือนบางอย่างเน่ามานาน ตำรวจถูกแจ้งให้เข้าตรวจสอบที่เพิงของลุงมี เมื่อพวกเขาเปิดเพิงเข้าไป ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ลุงมีนอนเสียชีวิตอยู่ในนั้นมานานแล้ว ไม่ต่ำกว่าสิบวันครับ ผิวหนังเหี่ยวติดกระดูก เสื้อผ้าแข็งคาร่างเหมือนผ้าถูพื้นตากแดดเป็นเดือน และจากสภาพร่าง แพทย์บอกว่าเขาเสียชีวิตมานานกว่าสิบวัน เพราะตลอดสิบวันที่นิ้งยังคงเอาข้าวมาให้ ยังคงได้ยินเสียงแก ยังคงเห็นร่างเดินออกมารับอาหาร ตอนนั้นลุงมีแกไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกยิ่งกว่าคือ ด้านหลังศพ มีถุงข้าววางเรียงไว้เป็นชั้นๆ ไม่ถูกแกะไม่ถูกกิน บางถุงขึ้นรา บางถุงมีหนอนดิ้น ผมกับนิ้งออกมาดู ยืนอยู่ข้างๆกัน เธอกำเสื้อผมแน่น ร้องไห้เงียบๆ ด้วยประโยคที่ผมไม่มีวันลืม หนูไม่รู้เลยว่าลุงแกเสียแล้ว แกยังมาเอาข้าว ยังคุยกับหนูอยู่เลย พี่ เมื่อคืนลุงมีแกไปหาหนูด้วย ผมรู้ว่านิ้งกลัวและตกใจมากครับ ผมพานิ้งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลุงแก จะได้ไม่ต้องตามมาหากันอีก และเพื่อให้นิ้งสบายใจขึ้น เพิงของลุงถูกเทศบาลมารื้อถอนออกไปแล้ว นิ้งมาทำงานปกติ แต่ลึกๆผมรู้ว่าเธอยังไม่ลืมเรื่องนี้ ทำงานต่อได้ไม่ถึงเดือน นิ้งก็มาบอกผมว่าจะลาออกแล้ว จะย้ายงานใหม่ เธอทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เธอยังกลัว มีบางครั้งที่ความดีไม่ได้ช่วยปลดปล่อย แต่มันกลายเป็นโซ่ โซ่ที่ผูกความทรงจำ ความเหงา และความเดียวดายไว้กับโลกนี้ บางวิญญาณไม่ได้ผูกติดกับสถานที่ แต่ผูกติดกับคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีค่า ในโลกที่ผู้คนเดินผ่านกันอย่างเร่งรีบ มีบางชีวิตที่ไม่มีใครเคยหยุดมอง ไม่มีใครถามว่าเขากินอะไร หรือเขานอนอย่างไร หรือเขายังอยากมีชีวิตอยู่ไหม ลุงมีอาจไม่ได้ต้องการอาหารมากมาย สิ่งที่เขาต้องการที่สุดอาจเป็นแค่ ความรู้สึกว่าเขายังเป็นคนสำหรับใครสักคน และนิ้งก็เป็นคนคนนั้น คนเดียวในชีวิตช่วงสุดท้าย ที่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่าสิ้นหวังจนถึงวินาทีสุดท้าย เพียงแต่บางที ความผูกพันที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจ ไม่ได้มีวันสิ้นสุดพร้อมลมหายใจ เพราะสำหรับบางดวงวิญญาณ เมื่อครั้งสุดท้ายในชีวิต มีใครยื่นมือให้เขา เหมือนเขายังมีตัวตนอยู่จริง เขาก็จะเฝ้ารอคนนั้นต่อไป แม้วันที่เขาไม่มีเสียง ไม่มีร่าง แม้วันที่เขาไม่ควรยืนอยู่ในโลกใบนี้แล้ว บางความเหงา มันฝังลึกกว่าความตาย และบางการให้ด้วยความหวังดี ก็อาจทำให้ใครสักคนไม่สามารถเดินจากโลกนี้ไปได้เลย สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ